สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ โอ้โห ลมแรงน้ำก็ไหลแรงดูน้ำด้วย <laughs> ดูน้ำด้วยดูเรือด้วยนะคะ ลมก็แรงนะคะท่านผู้ชมฝนมาค่ะ หนึ่งลำแต่ต้องใช้เรือถึงสองลำโอ้โหมันเอียงตกใจเลย <laughs> ตกใจเลยท่านผู้ชมไม่คิดว่าเขาจะเอียง จังหวะพอดีเนาะเลี้ยวกลางแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เลี้ยวฝาไปเส้นนครหลวง อ๋อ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 ลำเดียวนะคะลำเดียวนะคะยังเป๋ มาลำเดียวโอ้โหดูท้ายเรือโป๊ะท่านผู้ชม <laughs> แถมานี่หัวไปนู่นท้ายมานี่นะคะช่วงเรือเลี้ยวน้ำเจ้าพระยามันแรงอ้าวอ้าวอ้าวนี่ก็เป๋ตามเลยนะคะโหเรือตรงท้าย เออเครื่องท้ายเกือบเอาไม่อยู่ ใครบอกก็เอาอยู่หรอก เอาอยู่ฮะเอาอยู่ไปนู่นแล้ว ชิวๆสบายสบายให้บอกเอาไม่อยู่ดูน้ำเลยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห เดือดขนาดนี้ ลมแรงนะคะไปแล้วค่ะฝนจะตก